สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถตู้เบนซ์ Vito หนึ่งหนึ่งห้า cdi ปี สองพันห้า ครับ ดับเบิลยู หนึ่งหกหก ครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับผมยังไม่ได้จัดการ service ครับ แต่เดี๋ยวผมจะการถ่ายให้ดูแบบเร็วๆก่อนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถจับจองได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับตัวรถของ Vito หนึ่งหนึ่งห้า cdi ปี สองพันห้า นะครับ สีเขานะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ครับเจ้าของมือเดียวเลยนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับสำหรับรถปี สองพันห้า ถ้าไม่ได้ต่อประกันชั้นหนึ่งมานะครับ ก็จะไม่สามารถต่อได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวรถปีเขาค่อนข้างลึกครับ แต่คันนี้สามารถต่อประกันชั้นหนึ่งได้นะครับ ของวิริยะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับรถคันนี้ผ่านการดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะครับ สีสันเดิมๆสวยงามนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนนะครับกรอบโค้งไฟอาจจะขุ่นนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะการขัดให้นะครับ เพราะอันนี้นะครับคือไฟหน้าเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนกรอบมาเลยครับ ตัวถังนะครับอาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวรถนะครับไม่เคยเก็บสีมาด้วยนะครับ รอยตรงไหนมีตำหนิเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทั้งหมดเลยนะครับ อยากให้ดูสภาพสดๆเลยนะครับ รถคันนี้ผมกล้าการันตีว่าสดจริงๆนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าก็สวยงามนะครับ มีดาวจมมาให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ กระจังหน้านะครับ ก็เป็นกระจังหน้าดาวเบนซ์ตรงกลางใหญ่ๆยังเงาๆอยู่เลยนะครับ กระจังหน้าสวยงามครับ แล้วในส่วนของกันชนด้านหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ ตะแกรงนะครับไม่มีแตกหักเลยนะครับ ด้านล่าง อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมนะครับ เครื่องเกียร์คันนี้นะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ผมได้จากการลองขับมาแล้วนะครับ แต่ว่าบอกตำหนิอีกนิดนึงนะครับ ช่วงล่างหน้าขวามีเสียงกึกๆนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนลองขับกันนะครับ มาครับต่อที่ด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างนะครับล้อนะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวล้อนะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยครับ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับ สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ยางก็นุ่มๆเลยนะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับนี่ครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ เจ้าของเก่าผมบอกแล้วครับว่าเขาดูแลรักษารถเป็นอย่างดีครับ แล้วก็มีบิลเก็บไว้ให้ดูด้วยนะครับ ช่วงล่างนะครับก็ยัง firm ๆนะครับ แต่อาจจะมีเสียงกุกๆหน้าขวานะครับ แต่เดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้นะครับ อะไรดีไม่ดีเดี๋ยวรายงานให้ตรงหมดเลยนะครับ แก้มด้านหน้านะครับ ก็สวยงามนะครับ ไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วรถคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มแล้วให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ จากเจ้าของเดิมครับ สวยๆนะครับ แหลกหลังคาสวยงามนะครับ หลังคาไม่มีซิดจางด่างเลยนะครับ หลังคาสวยๆครับ รถจอดในร่มด้วยนะครับ ตัวถังด้านข้างตัวรถไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวถังสวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายทรงยาวแบบนี้นะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีถลอกเลยนะครับ ไฟท้ายสวยงามมากๆนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ หนึ่ง หนึ่งห้า cdi นะครับโลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะไปทำสีนะครับโลโก้เบนซ์นะครับแล้วก็โลโก้วิตโต้ครับโลโก้อยู่ครบหมดเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกนะครับสองอันครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับฝั่งตัวถังด้านซ้ายตัวรถนะครับก็สวยงามเช่นกันนะครับนี่ครับตัวถังด้านซ้ายตัวรถสวยๆเลยนะครับรถไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ นี่ครับในส่วนของภายในด้านท้ายนะครับก็สวยงามใหญ่โตแบบนี้เลยนะครับน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับอันนี้คือน็อตเดิมจากโรงงานนะครับดูฝั่งขวาครับสวยงามเช่นกันนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับดูตามนิ้วผมที่ชี้เลยครับ เม็ดอาร์คนะครับฝั่งด้านขวานะครับโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยๆคมๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับก็คมเช่นกันนะครับตัวรถรับประกันโครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านข้างมีม่านให้ทุกบานนะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ก็จะมีพรมกระดุมให้ทั้งคันแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมาสักหลาดเดิมสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับนี่ อุปกรณ์คันนี้ครบครันแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อครับไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับภายในตัวรถก็เป็นเบาะหนังสีเทาแบบนี้นะครับ รถมายังไงรีวิวอย่างนั้นเลยนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้จากการนำสปายังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆนะครับนี่นะครับตัวรถสวยงามมากๆนะครับ เบาะหนังอันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานนะครับตั้งแต่ป้ายแดงหนังไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับอาจจะมีลอกบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของฝั่งคนขับนะครับแต่เดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้นะครับดูฝั่งคนนั่งนะครับเบาะหนังยังตึงๆอยู่เลยนะครับนี่นะครับเบาะหนังตึงๆครับแต่เดี๋ยวผมจะเก็บความเรียบร้อยของเบาะให้นะครับให้สวยงามแน่นอนนะครับแผงข้างประตูลายไม้ยังสวยงามอยู่เลยนะครับแผงข้างประตูสวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับปุ่มใช้งานได้ทั้งหมดนะครับปุ่มอยู่ครบเลยนะครับระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูซอกตรงประตูกันดีกว่าครับนี่น็อตนะครับดูตามที่นิ้วผมชี้นะครับไม่มีการไขเลยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยของการไขนะครับตัวรถคันนี้เขาค่อนข้างสดมากจริงๆนะครับแล้วรถคันนี้นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับสามารถเช็คศูนย์เบนซ์ได้เลยนะครับรถปี สองพันห้า ปกติเขาจะเข้าอู่กันนะครับแต่คันนี้เข้าศูนย์นะครับมีประวัติรายละเอียดให้จากศูนย์ชัดเจนทั้งหมดนะครับผมกล้าการันตีเลยครับได้คันนี้ไปคุ้มค่าจริงๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับไปครับ เอาละครับเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้นะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ของเขานะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับสำหรับรถปี สองพันห้า ไมล์ สองแสนห้าหมื่น ก็ถือว่าวิ่งใช้งานปกติทั่วไปไม่ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับผ่านการเข้าศูนย์มาทุกระยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมั่นใจสบายใจได้เลยนะครับ ไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับ รถมือเดียวครับ มีประวัติศูนย์ให้ดูชัดเจนนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็สวยๆนะครับ แต่อาจจะมีร่องรอยของคราบกาวบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ กรอบลายไม้สวยชัดเจนแบบนี้นะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอ ช่องแอร์สวยงามนะครับ แล้วก็มีในส่วนของบอกอุณหภูมิให้ด้วยนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ แอร์คันนี้เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ แล้วด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงที่ติดเพิ่มมาให้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ ประตูเลื่อนนะครับ ซ้ายขวาครับใช้งานได้นะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถใช้งานได้นะครับ เปิดไฟในรถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดลงมานะครับ วิทยุนะครับ คันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ เขาจะเชื่อมต่อกับตัวแผ่นใส่ซีดีด้านบนด้วยนะครับ เป็นเครื่องเสียง สอง อันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นควบคุมวิทยุนะครับ ด้านบนก็จะใส่ซีดีนั่นเองนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลิ้นชักใส่แก้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มีที่ใส่เหรียญให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดนะครับ หัวเกียร์สวยงามนะครับ ถุงเกียร์ก็สวยงามอยู่เช่นกันนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ผมกล้าการันตีเลยครับ เกียร์คันนี้เข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากๆนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งสี่ก้านนะครับ อันนี้คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลายไม้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มัลติฟังก์ชันใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ สองฝั่งเลย stitching ไม่มีขาดนะครับ ยังคมๆอยู่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเก๊ะเก็บของกันนิดนึงนะครับ เก๊ะเก็บของนะครับ นี่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับ ลึกเลยนะครับ อันนี้คือใบของประกันนะครับ วิริยะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของคู่มือนะครับ อยู่ให้ครบแบบนี้เลยนะครับ นี่ตั้งแต่โรงงานเลยครับ คู่มือนะครับ เอกสารอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังจริง ๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันนะครับ วิธีการเปิดนะครับ นี่ประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เบาะหนังก็ยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะสวยงามมากๆนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ หนังคือหนังเดิมเบนซ์จากโรงงานนะครับ นุ่มๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ ขาผมเหลืออีกเยอะเลยนะครับ นี่ยาวๆครับ หัวผมก็อีกเยอะนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ กระเป๋าเก็บของนะครับ ตึงๆ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้านบนตรงนี้นะครับ สวยๆครับ เราสามารถชักออกมาได้นะครับ นี่ สามารถวางเท้าหรือจะนั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ของที่วางแก้วอีกสามตำแหน่งเลยนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยครับ นี่แบบนี้นะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับ มีเก็บรีโมทให้นะครับ ด้านที่สองนะครับ ก็เป็นที่ใส่ของให้อีกเช่นกันนะครับ ลิ้นชักใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ด้านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ของชั้นลึกเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในคันนี้ใช้งานได้ครบครันเลยนะครับ วิธีปรับแอร์นะครับ เราก็สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่ปรับปุ่มพัดลมแอร์ได้นะครับ แอร์คันนี้ผมการันตีครับ เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีวิทยุให้ด้วยนะครับ แต่ว่าหน้าจอตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ เพราะว่าหน้าจอตรงนี้นะครับเขาจะเชื่อมต่อกับตัววิทยุด้านหน้านะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช้งานได้ดูทีวีได้นะครับ หลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตึงๆแบบนี้ เนียนทุกจุดนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ รถคันนี้นะครับ ได้เดิมจากโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเบาะนวดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สองฝั่งเลยนี่ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมด นั่งสบายแน่นอนนะครับ ดูเบาะด้านหลังครับ เนียนๆนะครับ เบาะด้านหลังดูได้เลยนะครับ ด้านหลังแทบไม่มีริ้วรอยของคนนั่งเลยนะครับ นี่ เป็นที่นั่ง วี ไอ พี นะครับ นั่งสบายมากๆครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างกันอีกนิดนึงด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ กลมๆคมๆหมดเลยนะครับ ตัวรถไม่มีผ่านการซ่อมแซมมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คคมทุกจุดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนี่คมเช่นกันนะครับ อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ ทุกอย่างเดิมคมสวยหมดเลยนะครับ รถคันนี้ก็รับประกันนะครับ ว่าสวยงามมากๆในส่วนของโครงสร้างนะครับ แล้วก็ service มาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเก็บงานให้อีกเล็กน้อยครับ วิธีการปิดประตูนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ นี่ ประตูสไลด์ก็จะปิดเองแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้าเลยนะครับ อัตราการบริโภคนะครับ อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตร ทำได้สบายๆนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะครับ สำหรับตัวรถไซส์ขนาดนี้นะครับ เบนซ์เขาค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับ แห้งเดิมทุกจุดนะครับ รถผ่านการเข้าศูนย์มาทุกระยะนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ แผงจิ้งหรีดก็ยังสวยงามแบบนี้นะครับ ตัวน็อตครับ นี่ดูครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับ คันหน้าสติกเกอร์เดิมยังอยู่หมดเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ โครงสร้างเดิมสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆ ทุกจุดเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากเช่นกันนะครับ รถคันนี้นะครับ กล้าการันตีครับ เดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาลองขับวิโต้คันนี้กันเลยนะครับ ไปครับ ดูรอบเครื่องรอบเกียร์นะครับ เปลี่ยนไม่มีกระตุกแน่นอนครับ รถผ่านการ service ตลอดนะครับ ที่สำคัญมือเดียวมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ บิล service ครบๆครับ เอาไปใช้งานต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ ผมกล้าการันตีครับ ขับขี่ดีมากๆนะครับ ไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ แต่เดี๋ยวคันนี้นะครับ ผมจะ service อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือช่วงล่างครับ คันนี้ผมให้ดูสภาพสดๆ real ๆก่อนเลยนะครับ ช่วงล่างหน้าขวามีเสียงกึกๆนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวจัดการ service ให้ด้วยครับ เอาไปคือต้องพร้อมใช้งานทันทีแน่นอนนะครับ ไม่มานั่ง make sense อยู่แล้วนะครับ อะไรดีไม่ดีบอกให้หมดนะครับ ได้รถดีตรงปกแน่นอนไปใช้งานนะครับ ขับขี่ดีมากๆนะครับ ตัวรถผมตรวจสอบให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้นะครับ มาครับ kick down ดูเลยครับ นี่ครับ รอบเครื่องฟาดทันทีนะครับ เร่งขึ้นไวมากนะครับ ไปต่อครับ โอ้ขับขี่ค่อนข้างดีมากนะครับ ช่วงเลี้ยวก็ไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยางปีใหม่เลยนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ รถมือเดียวครับ มีประกันชั้นหนึ่งคุ้มๆเลยนะครับสำหรับวิโต้คันนี้ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบหมดทุกดวงนะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ วิ่งสบายสบายฉิวๆเลยนะครับ แรงม้านะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถือว่าแรงนะครับสำหรับวิโต้นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งหกหก ครับ อัตราการบริโภคนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับ ตัวรถน้ำหนักขนาดนี้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆครับ ขับทางไกลสบายครับ ได้รถตู้ วี ไอ พี นะครับ แปด ที่นั่งครับ เอาไว้ใช้งานถือว่าคุ้มค่าครับผม ผมยังเร่งไม่ได้ครับ รถเขาค่อนข้างเยอะนะครับ อยากจะเหยียบให้ดูนะครับ มาครับ เร่งให้ดูกันนิดนึงครับ คลิกดาวปุ๊บ มาเลยนะครับ ขึ้นแซงได้สบายๆครับ ไปต่อครับ ดูครับใช้ความเร็วเกือบร้อยนะครับ ข้างหน้าต้องยูเทิร์นนะครับ ดูระบบเบรกครับ ผ้าเบรกยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เสียงเขาก็ไม่ได้ดังจนเกินไปด้วยนะครับ นั่งภายในห้องโดยสาร คือขับขี่สบายเลยนะครับ ไม่หนวกหูนะครับ มาไปกันต่อครับ เดี๋ยวทางข้างหน้านะครับ ผมจะทดลองความเร็วกันให้ดูนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันนิดนึงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ดูครับ สี่สิบแล้วนะครับ ห้าสิบ หกสิบ ครับ เจ็ดสิบ ครับ แปดสิบ นะครับ เก้าสิบ ครับ หนึ่งร้อย ครับ เกียร์เปลี่ยนครบๆทุกเกียร์นะครับ ไม่มีกระตุกแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ฟิตๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ ในซอยนะครับอาจจะลองได้ไม่เยอะนะครับ แต่ผมกล้าการันตีเลยครับว่าคันนี้ขับขี่ดีมากครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับ รถมือเดียวนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งให้นะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคานะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวรถคันนี้ค่อนข้างจะสดมากจริงๆนะครับ แล้วราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมเก็บงานให้ด้วยนะครับ ตัวถังตัวสีตรงไหนไม่เรียบร้อยนะครับ เก็บงานให้นะครับ ไฟหน้าขัดให้ครับ ตัวเบาะภายในเก็บงานให้นะครับ ได้ตัวรถแบบสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างเก็บให้ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ เดี๋ยวเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะครับ คันนี้นะผมรีวิวให้ดูกันแบบสดๆก่อนเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ต้องรีบจองเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจากการเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคานี้นะครับ ส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ค่าส่งนะครับไม่เสียสักบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีเลยครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Benz Vito หนึ่งหนึ่งห้า ซี ดี ไอ คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ